EP ที่ 11 เหรียญนารายณ์แปลงรูป มาศึกษารายละเอียดร่วมกันนะครับ เหรียญหล่อโบราณสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆัง ด้านหลัง เป็นรูปเหมือนพระนารายณ์แปลงรูป สร้างพ.ศ. 2411 ลงรักปิดทอง อายุสมัยนั้นสมเด็จพระจารย์โตครบ 80 ปีนะครับ ปี 2411 เหรียญสมเด็จโตด้านหลังพระนารายณ์แปลงรูป ทุกองค์จะลงรักปิดทองนะครับ ดั้งเดิมเลยไม่มีคำว่าไม่ลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลัง ก็จะเห็นว่ามีลัก อยู่เหมือนกัน แต่บางองค์จะปิดลักด้านหน้า ปิดทองด้านหลัง ด้านหน้าก็จะลงรักไว้เช่นกัน นะครับ ที่เป็นของแท้ ใน กล่าวถึงพระรูปเหมือนสมเด็จ พุทธจารย์โตด้านหลังนารายณ์แปลงรูปปี 2411 ทั้งหมดที่พบเห็นจะมีอยู่ 4 บล็อก นี่บล็อกที่ 1 บล็อกที่ 2 บล็อกที่ 3 แต่ในนี้ไม่ได้เอาบล็อกที่ 4 มาให้ชมนะครับ พระ เนื้อเหรียญตะกั่วเนี่ยสมัยโบราณเขาเรียกว่าเนื้อชินตะกั่ว เนื้อตะกั่ว จะเกิดเมื่ออายุนานเข้าจะเกิดไขตะกั่ว ไขตะกั่วเริ่มแรกก็จะเกิดลักษณะอย่างที่ชี้นี้นะครับ จะอมฟ้าหน่อย แล้วก็ขึ้นมาจะเป็นขาวๆ พอเปลี่ยนสีจะเป็นขาวๆอมเหลือง พอนานเข้าไปก็จะเป็น สีน้ำตาล สีเหลืองขึ้นนะครับ แล้วก็นานเข้าก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนสีแดงๆนี้คือไขตะกั่วมีลักอยู่นะครับ ก็เลยจะอมแดง อันนี้จะเป็นลักษณะของการเกิดไขตะกั่ว ของพระเนื้อชินตะกั่วหรือเนื้อตะกั่วที่เรียกกันนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกเรียกตะกั่วถ้ำชา แต่จริงๆแล้วในสมัยโบราณเนี่ย ประเทศไทยหรือประเทศสยามขณะนั้น เรามีตะกั่ว ซึ่งในวงการพระ จะเรียกว่าตะกั่วนม ในจังหวัดกาญจนบุรีจะมีมากนะครับ เหรียญเหล่านี้หลายๆคนจะได้รับการครอบครองหลังจากที่มีคนเปิดเผยเมื่อเดือนธันวาคม 2563 ลง YouTube กล่าวถึงเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา ก็เลย มีคนต้องการมากขึ้น ที่เห็นนี่คือ เหรียญประมาณ 2,000 เหรียญนะครับ เพราะว่าบางเหรียญได้ให้คนอื่นไปบ้างแล้วก็เลยไม่ถึง 2,000 เหรียญนี่คือเป็นเหรียญที่ ซื้อมาจากตลาดให้ญาติ ให้นัก สะสมได้ศึกษาเรียนรู้ว่า ในท้องตลาดมีเยอะเหรียญแบบนี้ เรามาดูเหรียญแบบนี้กันว่าเป็นอย่างไร ถ้าดูองค์พระเนี่ย จะเห็นเลย ลักษณะผิวเป็นแบบนี้ ผิวเป็นแบบนี้เนี่ยจะเป็นผิว ผมเรียกว่าผิวน้ำท่วมนะครับ ลักษณะ ของพระเนี่ย จะใช้ ย้อมสี สีผิวนี่ย้อมสีเสร็จแล้วมาลงสารเคมี ที่ผิวนะครับ ในการทาไปตรงไหนที่ราบเรียบก็จะบาง ตรงไหนที่ สะดุดก็จะมากองรวมเหมือนกับน้ำท่วม พวกนี้สะดุดนะครับติด พวกนี้ก็จะติดสะดุดอันนี้ทาราบเรียบก็จะสีแบบเดียวกันนะครับทาราบเรียบ นี่สะดุด รูปเหมือนปู่โตก็ จะเห็นลักษณะแบบนี้อันนี้สะดุด นะครับน้ำ เคมีเนี่ยที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาก็จะมากองรวมไว้ ตรงบริเวณ ที่ต่ำเช่นลูกตาหรือตรงบริเวณปาก ก็จะเห็นว่า มากองรวมไว้ แม้กระทั่งในรูเนี่ยก็กองรวมไว้นะครับ ก็ลองสังเกตดู ลักษณะของเหรียญนี้ทุกเหรียญจะเหมือนกัน ดูตรงหูตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ ผมจะชี้จุดให้ดูตรงนี้1จุด นะครับ ตรงนี้1จุด2จุดนี้1จุดนี้1จุด นี้1จุดนี้1จุด อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ลักษณะ ดูดีๆก็จะเห็น2จุดเหมือนกัน นะครับตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ ลักษณะจะเหรียญเหมือนกัน เป็นเหรียญที่ ลอกเลียนแบบ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลัง พระลอกเลียนแบบจะเป็นพระฉีด ไม่ใช่พระ หล่อโบราณ วิวัฒนาการของเชิงช่าง สมัย 2411 เนี่ย ยังไม่สามารถทำพระ ประเภทฉีดได้ สร้างได้อย่างเดียวคือพระประเภทหล่อโบราณ ผมจะชี้ด้านหลังให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนกันทุกองค์ ผมไม่ชี้เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะแก้จุดหมด ดังนั้นจะเห็นว่าพระเหล่านี้ เหมือนกัน เมื่อเหมือนกันก็คือพระฉีดนะครับ ส่วนพระฉีดนั้นจะเป็นอย่างไรให้ไปเรียนรู้ดูนะครับ จากในเว็บต่างประเทศเกี่ยวกับพวกทำแหวนทำเครื่องประดับเขาจะมีการใช้ซิลิโคนการถอดแม่พิมพ์ถอดออกมาเหมือนกัน ยังกับแกะหรือแกะคนนิ่งนะครับฝาแฝดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพระหล่อโบราณจะไม่มีเหรียญใดเหมือนกันเลยอันนี้พระทุกเหรียญเหมือนกัน เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ผมชี้ให้ดูจะเหมือนกันทุกเหรียญ ผิวลักษณะแบบนี้เป็นการทาน้ำยา นะครับ ที่เขาสารเคมีที่เขาคิดสูตรขึ้นมา ตรงไหนสะดุดก็จะมากองรวมกองรวม พวกนี้ไม่ใช่แคลไซต์นะครับเพราะว่า เนื้อตะกั่ว จะไม่มีแคลไซต์ และก็ผิวนี้ไม่ได้ลงรักจะไม่มีเชื้อรา ถ้าใครบอกว่าเชื้อรา นี่ฮาเลยนะครับ แล้วใครบอกว่าเป็น หินปูนหรือว่าเป็นแคลไซต์นี่ก็ฮายกกำลังสอง เพราะพวกนี้เป็นการย้อมสี มาดูองค์นี้เขาจะย้อม เข้มหน่อย นี่ก็คือการทาเหมือนกันไม่ใช่ไขตะกั่วนะครับพวกนี้ การทาเนี่ย คือทาสีผิวแต่งสีผิวให้ขึ้นโทนดำก่อน แล้วก็แดงๆหน่อยนี่ก็เป็นส่วนผสมของเขานะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเขาก็จะทาตัวสีขาวเนี่ยไม่รู้คืออะไรถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงยาสีฟันนะครับ ผสมสูตร แต่ไม่ใช่ยาสีฟันนะผสมสูตรแล้วก็เอามาป้ายทา ตรงไหนสะดุดตรงไหนต่ำ ก็จะไปกองรวมกันนะครับเช่นที่ลูกตาหรือในซอกพวกนี้เขาจะมารวมกันนี่ขอบด้านข้างเขาทาแล้วมาติดขอบด้านข้าง นะครับ ก็จะไหลลงเพราะอันนี้จะสูงกว่านะครับ แล้วก็ไหลลงอยู่กองอยู่ขอบด้านข้าง ตรงไหนที่ราบเรียบอย่างเช่นบริเวณนี้ราบเรียบนะครับก็จะไม่กองรวมเพราะเขาทาไล่ไปเรื่อยๆพอไล่ไปถึงริมก็จะกองรวมอยู่ตรงริม มาดูด้านหลัง องค์ที่สองอันนี้เขาจะทาหนาหน่อยองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นสารเคมี สารเคมีทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ แคลไซต์เพราะจะไม่มีแคลไซต์และจะไม่มีเชื้อราเพราะจะไม่มีราลักเพราะไม่ได้ลงทาลักไว้ อันนี้ก็จะเป็น สารเคมีทั้งหมด ดูดีๆนะครับเป็นสารเคมีนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นสีลักษณะ เหมือนกับขี้โคลนนะครับตอนน้ำท่วมแล้วก็ไหลมากองรวม เหมือนกับขี้โคลนใครเคยน้ำท่วม บ้านจะ นึกออกนะครับตอนมีขี้เลนขี้โคลนมากองรวมกันนะครับเห็นไหมครับลักษณะนี้มันจะเป็น เหมือนกับฉาบเอาไว้นะครับ มาดูองค์ที่3ด้านหน้า พระเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ คือพิมพ์เดียวกัน ตำหนิเหมือนกัน อย่างนี้เรียกว่าฝาแฝดหรือแกะคนนิ่ง ของพระหล่อโบราณจะไม่มีนะครับจะไม่มีเหรียญใด เหมือนกันเลย ถ้าเหมือนกันนี่คือพระหล่อ ไม่ใช่พระหล่อครับพระฉีด เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะทามาป้ายมาอันนี้จะมาถึงขอบก็จะมาไหลกองรวมนี่ขอบคือไหลกองรวมไอ้ที่สูงที่ไหลมากองรวมไว้ลูกตาปาก นะครับ นี่ก็จะทาไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันเป็น น้ำยาประเภทหนึ่ง ที่ทาไล่กันมานะครับมันก็ทาสีบ้านนั่นแหละครับ ตรงไหนมากองรวมหนาก็จะหนา ถ้าใครเคยทาสีสะดุด ทาสีบ้านแล้วสะดุดก็จะเหมือนเป็นประเภทเดียวกันนะครับสีมากองรวม นะครับพวกนี้น้ำยาทั้งนั้น ส่วนจะเป็นน้ำยาสูตรเฉพาะของเขาคงไม่มีใครมาบอกครับว่าเป็น สูตรอะไร แต่เท่าที่ดู หากสังเกตเคยเห็นของแท้ก็จะรู้ว่าแบบนี้ไม่ใช่ ถามว่า แดดเข้าข้าง ถ้าเป็นพระแท้ล่ะที่ล้างลักออกล้างลาล้างลักแล้วก็ทองออก แล้วไอ้พวกนี้มาจากไหนครับถ้าล้างแล้วมาจากไหนครับ อันนี้เขาสร้างทำให้คล้ายเก่าเพื่อให้ดู คล้ายเชื้อรานะครับ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า ไขตะกั่ว ก็ไม่เหมือนทั้งสองอย่าง นะครับเพราะมันผิดลักษณะ นี่เป็นด้านหลัง ด้านหลังองค์นี้จะทาบางหน่อยนะครับถ้าคนไม่เคยเห็นเอา 10x ส่องก็อาจจะมโนภาพเข้าข้างตัวเองนะครับเห็นไหมครับ พระนี่จะมี ลักษณะตำหนิตรงนี้นะครับผมชี้ดูนะครับแต่จุดอื่นผมไม่ชี้นะครับแต่ผมเห็นหลายจุด อันนี้ก็จะเป็นการกองรวมเห็นไหมครับถ้าใช้กล้องธรรมดาส่องเนี่ย แล้วไม่เข้าใจเรื่อง ลาลักษณ์ ไม่เข้าใจเรื่อง ชิน ตะกั่วนี้มี ไขตะกั่วเกิดขึ้นอย่างไร อันนี้เขาถอดพิมพ์ จากองค์แท้มานะครับก็เลยทำให้เห็นว่ามียุบย่น ยุบย่นเหล่านี้มันเป็น ถอดมาจากแม่พิมพ์ องค์แท้เลย ก็จะมียุบย่นเหมือนกันทุกกรณีทุกอย่างอันนี้จะเห็นยุบ การยุบตัวของโลหะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นโลหะเก่ายุบ ยุบเพราะ เกิดการยุบตัวเพราะว่า ถอดมาจาก เลียนแบบมาจาก องค์ต้นแบบ ก็ถอดมาได้เกิน 90% ครับ น่าจะระดับ 99% นะครับ นี่ครับ ทั้งหมด คนดูไม่เป็นก็บอกว่าเก่า อันนี้จะเป็นน้ำยานะครับ องค์นี้ด้านหลังทาน้อยหน่อย พระ ลักษณะผิวแบบนี้ในท้องตลาดจะมีมากมายนะครับ มีมากมายจริงๆอย่างเช่นองค์นี้เขาจะทำขอบขึ้นมาใหม่ อันนี้จะเป็นที่ผมเอามาตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นในโทนเดียวกัน ซึ่ง เขาก็จะมีวิวัฒนาการทำนะครับ มีหลายเวอร์ชั่นทำขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นมันก็จะ คือเดิมๆ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังเห็นไหมครับ คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นลักษณะสีแบบโทนเดียวกัน คือฝีมือลักษณะคล้ายๆกัน มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายร5ก็มีนะครับ ดูหูนะครับ เหรียญฉีด เหรียญลอกเลียนแบบสร้างพ.ศ. 2564 นะครับที่เมื่อกี้เห็น ทั้งหมด แต่ถ้าเป็นของแท้สร้างพ.ศ. 2411 จะต้องเป็นเหรียญหล่อโบราณเท่านั้นนะครับทุกๆเหรียญจะไม่เหมือนกัน กรรมวิธีการสร้างและปลุกเสกถูกต้อง มีสมเด็จพระจารย์โตเป็นผู้กระทำบวงสรวงปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตมีเทวดาดูแลมีอิทธิคุณมีพุทธคุณ ด้านต่างๆช่วยเหลือปกป้องคุ้มครอง ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับ ผู้ครอบครองรวมถึงบริวารของผู้ครอบครองด้วยนะครับ ส่วนเหรียญลอกเลียนแบบ ซึ่งจะสร้างส่วนใหญ่ในปี 2564 เรียกว่าเป็นเหรียญฉีดสมัยใหม่ ทุกเหรียญจะเหมือนกันตำหนิก็จะเหมือนกัน สมัย 2411 ยังทำไม่ได้นะครับ กรรมวิธีการสร้างปลุกเสกไม่ถูกต้องเพราะว่า ก็รู้กันอยู่ และไม่มีเทวดาดูแลคุ้มครองไม่มีอิทธิคุณหรือพุทธคุณที่ถูกต้อง และจะไม่ช่วยส่งเสริมใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับ ถ้าเอามาห้อยคอก็เหมือนกับ ห้อยเศษโลหะชิ้นหนึ่ง เหรียญทุกๆเหรียญจะมีการย้อมสีผิวทำให้ผิวเขาคล้ายๆเก่านะครับ เพื่อหลอกให้คนหลงเชื่อสำหรับคนที่ดูไม่เป็น เหรียญของแท้ นั้นจะลงรักปิดทองคำเปลวเกิดความเก่าตามธรรมชาติอายุ 153 ปี ส่วนเหรียญลอกเลียนแบบสร้าง 2564 ไม่มีลงรักปิดทอง เกือบทั้งหมดที่ทำลอกเลียนแบบอายุไม่ถึง 1 ปีเพราะว่าการเปิดเผยพระรุ่นนี้มีคนทำ YouTube ขึ้นมาก็เดือนธันวา 2563 หลังจากนั้นประมาณ 2-3 เดือนก็มีทำออกมาระบาดในตลาดมากมาย แล้วก็ภายหลังเพิ่มเวอร์ชั่นใหม่ก็เป็นแบบพ่นสีทอง แต่ก็เป็นพระฉีด สร้างใหม่ปี 2564 แล้วก็ยังมีพระเลียนแบบพยายามติดสีทองลงไปก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าสามารถดูจับผิดได้ ผมแนะนำว่าถ้าท่านมีพระรุ่นนี้ ให้นำพระลอกเลียนแบบใส่ในถ้วยเล็กๆนำน้ำยาล้างเล็บเทลงไปสีที่ย้อมผิวไว้จะแตกตัวละลายออกเป็นสีน้ำตาลดำ เพราะไม่ได้ทาด้วยลักเป็นสารเคมีย้อมผิวนะครับ เรามาดูลักษณะที่ผมเคยทำให้ดูนะครับในวิดีโอนี้ ก็คือใส่ลงไป อันนี้ที่ เขี่ยบุหรี่ไม่ใช่เขี่ยบุหรี่เป็น ถ้วยก้นถ้วยที่รองก้นแก้วนะครับแล้วใส่น้ำยาล้างเล็บลงไปใส่ผ้าแล้วน้ำยา พอใส่ปุ๊บโดนน้ำยาทีมันจะแตกตัวทันทีครับเพราะว่านี่คือสารเคมี ไม่ใช่ลักถ้าลักเนี่ยจะไม่แตกตัวแบบนี้ครับ อันนี้เป็นของปลอมของลอกเลียนแบบนะครับถ้าท่านมีท่านลองทำดูถ้าออกเป็นแบบนี้ ฟันธงเลยครับ ของ2564ครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่น ด้านหลังอีกที่ทำเป็นรูปทรงใหม่ก็ตำหนิก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เขาถอดแบบมาแก้ไขยังไงก็มีนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เขาคิดว่า เขาจะพัฒนามาแล้วให้ติดตลาด ก็ยังมีเวอร์ชั่น แบบนี้นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ คอเอียงๆ นี่นะครับ รุ่นมหาปราบ วัดละหารไร่ระยอง ก็ยังมีคล้ายๆกันอีกแบบนี้ก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับ ก็สร้างกันมา เอาไว้หลอกล่อ คนที่ ต้องการ นะครับ ใคร โลภใครหลงก็จะตกเป็นเหยื่อ นี่นะครับ ด้านหลัง วัดตะโกอำเภอภาชีอยุธยา2558ผิวแบบเดียวกันนะครับ ผิวแบบเดียวกันหมดเพราะว่านี่คือ จาก ความสามารถความรู้ในเชิงช่างของเขาทำออกมาความถนัดของเขา อันนี้หลวงพ่อทบนะครับเห็นไหมครับหูเหมือน ลักษณะแบบเดียวกัน นะครับผิวก็ในลักษณะแบบเดียวกันก็อาจจะแตกต่างไปเล็กน้อย ที่เขาพยายามทำให้เก่าพัฒนาฝีมือของเขานั่นแหละ เห็นไหมครับ นี่2518หลวงพ่อทบ ฉลองครบรอบ80 พรรษา 80 พรรษา น่าจะอายุเป็นร้อยเลยนะเนี่ย น่าจะ 81 ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่0ก็1นะครับ นี่ก็เป็นเชิง ฝีมือแบบเดียวกัน นะครับ ตรงไหนสะดุดก็จะไปกองรวม นี่ก็จะกองรวม ตรงไหนไม่สะดุดก็ จะเรียบเรียบสีผิวจะเรียบเรียบ สะดุดพวกนี้จะไปกองรวมนะครับ สารเคมีกองรวม พวกนี้กองรวมนะครับ พวกนี้สารเคมีกองรวม ตรงที่ไม่สะดุดผ่านก็จะไม่มีเห็นไหมครับ ตรงไหนสะดุดผ่านก็จะมีแบบเดียวกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนสมเด็จโต หลังนารายณ์แปลงรูปเห็นไหมครับ พยายามพัฒนา หูลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ก็ตรงไหนสะดุดเห็นไหมครับ ทาไปแล้วสะดุด ตรงนี้ก็สะดุดขอบก็จะมากองรวมกองรวม นะครับ กองรวมตรงที่ไม่สะดุดก็จะ เรียบ นี่สะดุดก็จะกองรวม อันนี้ที่ต่ำก็จะกองรวม ก็เหมือนกับน้ำท่วมนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอก ตรงนี้ก็จะสะดุดมากองรวม นี่เป็นด้านหลัง เหรียญเมื่อกี้นี่แหละ ใช่ไหมครับ อันนี้จะทาเยอะหน่อย ในรูนี่ก็จะไหลไปกองรวม นะครับ อันนี้เขาจะทาเยอะ อันนี้ราบเรียบสีก็จะบาง อันนี้ถ้าสะดุดก็จะมีสีมากกว่าเข้มกว่า นี่ราบเรียบก็จะบางกว่า นี่สะดุดกองรวมนะครับ ไม่ใช่ไขตะกั่วนะครับ เป็นลักษณะ การ แกล้งทำให้เก่าที่เขาว่ากัน ส่วนอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ รูปด้านหน้าก็แต่งใหม่เล็กน้อย นะครับ เป็นการพัฒนา อีกรูปแบบหนึ่งเพื่อที่ เขาเรียกเพิ่มมูลค่า นี่จะเป็นด้านหลังเห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เหมือนกันทุกเหรียญนะครับ เรียกว่าฝาแฝด ส่วนเหรียญนี้เนี่ย พิเศษหน่อย มีความคมชัดมากขึ้น เนื่องจากว่าเขาถอดแบบแล้วก็ ทำให้ชัดขึ้นนะครับ แสดงว่า ฝีมือเขาไม่เลวเลย นะครับ พอทำชัดขึ้นตรงนี้ก็ยิ่งชัดขึ้นนะครับ ลักษณะฝีมือแบบนี้ก็เหมือนเดิม พวกนี้ที่ต่ำก็จะกองรวม ตรงที่ราบเรียบ เห็นไหมครับ ราบเรียบก็จะน้อย ตรงไหนที่เขา สะดุดก็จะเยอะเขาจะทาหนาขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจก็จะ รู้ถึงว่านี้เป็นอย่างไร พระเหล่านี้เนี่ยสีผิวเหมือนคล้ายกันเลยเห็นไหมครับ นี่ครับสีผิวคล้ายกันหมดเลย เห็นไหมครับ อยู่ที่เขาทาหนาทาบาง นะครับอันนี้แทบจะไม่ได้ทาเลยก็น้อยหน่อย นี่ไม่แทบไม่ได้ทาก็น้อยหน่อย นะครับ เห็นไหมครับสีผิวจะเหมือนกันเลย เพราะว่านี่เป็น มาจากที่เดียวกัน เห็นไหมครับ ทำจากที่เดียวกันนะครับ อย่าไปมโนภาพ หลงคิดไปเองว่าโอ้ของเก่า มันเลย เป็นแบบเดียวกัน หัดคิดแย้งบ้างนะครับ แล้วจะเห็น ดูด้านหลังนะครับ ด้านบนหลังนารายณ์แปลงรูป แล้วนี่รูปไข่ นี่ครับรูปไข่ ขยายดูนะครับ รูปร5นะครับ รูปร5มีหนวดหน้า กลมๆแบบนี้เป็นสมัยที่ท่านมีอายุเยอะแล้ว ก็อยู่ประมาณ 2,440 กว่า 50 กว่า อันนี้ 2411 นะครับผิวเหมือนกันเป๊ะเลย อยู่ในโทนเดียวกันนะครับว่าทาหนาทาบางเห็นไหมครับองค์นี้จะทามากหน่อยเห็นไหมครับกับองค์นี้ นะครับแบบเดียวกัน ถ้าทาบางก็จะเป็นแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นลงทองนะครับ พระเหล่านี้เนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ทาบางก็จะบางอันนี้ทาหนา ก็จะหนานะครับ เห็นไหมครับ สีใกล้เคียงกับสีองค์นี้ เห็นไหมครับ อยู่ที่ทาหนาทาบางนะครับพวกนี้เนี่ยนี่เป็นเวอร์ชั่นที่เขาออกรูปแบบมาใหม่ก็คือแบบนี้เหมือนกัน อยู่ที่เขาออกแบบ เห็นไหมครับ เนี่ยทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลยนะครับ พระเหล่านี้ อย่าไปมองว่ามีของแท้ ปนอยู่ เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า อยู่ในลักษณะแบบเดียวกันผิวแบบเดียวกัน สร้างในยุคเดียวกัน2564วิวัฒนาการของคนผลิตคนขายคนซื้อในวงการพระนะครับ คนซื้อยังไม่มี คนจำนวนมากถามหาเพราะว่ามีคนไปจุดประกายก็เลยไปถามมีรุ่นนี้ไหมรุ่นนี้ไหม คนขายก็เลยให้ลง ผู้ผลิต ช่วยผลิต เรียกว่าเมื่อผลิตมาแล้วขายดีเหมือนกับเทน้ำเทท่า ของอะไรที่คนซื้อเก็บไว้มาก พอมากเข้าแต่ละคนก็มีกัน ก็ขายไม่ดีขายไม่ค่อยออก ก็เริ่มล้นตลาด สิ่งที่ผลิตมาก็เรียกว่าล้นตลาดขายไม่ออกคนผลิตเขาก็จะ มีผลิตด้วยกันหลายเจ้านะครับก็จะผลิตรูปแบบใหม่ๆออกมา ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นรูปแบบออกมาแข่งขันกัน ผู้ผลิตก็ผลิตแข่งขันออกมาขายนะครับ สาเหตุที่พระ สร้างใหม่เหล่านี้เนี่ยติดตลาดเพราะมีเซียนเกิดขึ้นตลอดเวลา เซียนเหล่านี้เนี่ยก็เปิดประเด็น ส่องกล้องให้เราเห็นว่าแต่ละคนเห็นว่าโอ้พระแท้มวลสารครบสารพัดนะครับ ไปแนะนำนะครับ ต่างๆนานา คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจ คนซื้อเหล่านั้นยังไม่มีของ เมื่อเชื่อเซียนเกิดใหม่ ก็มีความต้องการ เมื่อความต้องการก็เกิดการซื้อวนกลับไปดังข้อที่1คนซื้อไม่มีของคนถามกันมากคนผลิตก็ผลิตออกมานะครับ แล้วมีส่วนหนึ่งเป็นพระตลาดที่ผลิตออกมาแล้ว ก็รอ เซียนที่เกิดใหม่เหล่านี้เนี่ยไปช่วยจุดประกายถ้าไปจุดประกายโดนพระของเขาก็ติดตลาดไปนะครับ จากที่สังเกตจะเห็นว่าคนซื้อที่มีกำลังทรัพย์หลายๆคน ซื้อจนล้นบ้าน ซื้อพระใหม่จนล้นบ้านนะครับ แต่พระเหล่านี้ก็ยังมีขายอยู่ในตลาดไม่สิ้นสุด เพราะอะไร เพราะพระแท้ถูกสร้างสร้างถูกต้องพิธีมีคนเล่นหา ยุคนี้พระใหม่ทำคล้ายเก่าสั่งได้ไม่มีหมด คนหัดสะสมแนะนำให้เล่นหา คนขายร่ำรวย คนซื้อมีของเต็มบ้านเอ่ย